อ่าสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำเจ้าตัว Pixel Art นะฮะ ผมก็สร้างเอกสารใหม่ไฟล์ new นะ เอ่อ document profile ก็จะเป็นเว็บแล้วกัน เพราะว่าโหมดสีเราใช้ อาร์ จี บี Pixel Art ผมไม่ได้จะปริ้นนะ ก็จะใช้แค่ เอ่อเอาไว้เป็นรูปทั่วไปนะ หน้าจอนะเอกสารก็เอาสักหกร้อยคูณหกร้อยก็ได้นะแล้วแต่เราเลยก็ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ เพราะว่าจะไปโพสที่ไหนก็โพสได้ใช่ไหมรูปโปรไฟล์ส่วนมากจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็กดโอเคนะปึ๊บจริงๆแล้วผมก็จะเอ่อเอารูปที่ผมวาดไว้นะเอามาลงก่อน รูปที่วาดไว้ เอามาลงด้วยไหนว่าหาไม่เจอรูปที่วาดไว้ เอามาลงสักครู่นะครับ หาอยู่หาไม่เจอไม่ได้ดูนะโอเคนี่ฮะรูปนี้อ่ะรูปนี้แหละอันนี้คือรูปที่ sketch ไว้นะก็มีเมื่อเช้า ก็เดี๋ยวจะวาดตามรูปนี้ ก็ให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะแล้วก็สิ่งที่ผมจะทำก็ล็อกไว้แล้วกันง่ายๆนะล็อกล็อกไว้เลยก็ได้นะ double click ทำให้เป็น template แล้วกัน กดโอเค แล้วก็ layer ใหม่นะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอันนี้พยายามจะทำให้เรียบร้อยแต่จริงๆเวลาผมทำผมทำมั่วๆไปรวมกันลายเครื่องมือ line tool นะเครื่องมือ line tool จะมี rectangle grid tool นะเวลาเราลากเนี่ยมันก็จะมีเส้น grid ออกมาใช่ไหมเออเราก็สามารถกำหนดไอ้พวกช่องพวกนี้ได้ความกว้างของ grid มันก็ทำได้โดยการเลือกที่ตัวเนี่ยนะ rectangle grid tool แล้วก็คลิกลงไปหนึ่งทีแล้วก็สามารถความกว้างได้ เอกสารเรากว้างหกร้อยคูณหกร้อยใช่ป่ะหกร้อยคูณหกร้อยโอเคให้มันเริ่มสร้างจากซ้ายมือบนซ้ายบนเมื่อกี้เราหกร้อยใช่ไหมหกร้อยคูณหกร้อยเราก็อาจจะสามสิบพิกเซลก็ได้กำลังพอดี หรือว่าสักหกสิบก็ได้แล้วแต่อันนี้ก็ลองสามสิบก่อนอันนี้คือแนวนอน อันนี้คือแนวตั้งให้ vertical divider นะกดโอเคจะได้แบบนี้ขึ้นมาเป็นตาราง ก็จับให้เข้ามุม จริงๆอันนี้จะละเอียดนิดนึงนะคราวเมื่อกี้ที่ทำพอดีมัน ผมทำไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คราวนี้ก็จะละเอียดกว่าเมื่อกี้นะแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราลองทำดูนะจริงๆรูปนี้มันเป็นรูปที่สมมาตรนะคือสมมาตรหมายความว่าสองข้างมันเหมือนกันเราก็อาจจะทำแค่ครึ่งเดียวแต่อันนี้เดี๋ยวจะทำไปทั้งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันสวยแค่ครึ่งเดียวผมก็จะไปกลับมัน กลับตัดครึ่งนึงแล้วก็ค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาเป็นเส้นสีดำธรรมดาใช่ปะ วิธีง่ายๆก็เลือกเลือกที่ตัวมันนะแล้วก็ไปที่ Live Paint เยอะ ไหนว่าตัว K อ่ะอยู่นี่ โอ้หานาน ตัว K นะ ตัวนี้ฮะ Live Paint คือเทสีอะไรลงไปเลย Live Paint Bucket ทู ถ้าเวอร์ชันใหม่ๆมันก็จะแอบๆอยู่นะตัวตัว K นะฮะตัวย่อตัว K อ่าเลือกสีก่อนเดี๋ยวผมจะเอาขอบดำแล้วกันง่ายๆนะเลือกสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็กดไปหนึ่งทีทดสอบก่อนกดด่วนปุ๊บเห็นไหมก็ใช้ได้ละ นี้ปุ๊บ โอเคกระจอกมากโอเคถอยกลับนะครับ คราวนี้ถ้าจะไม่ใส่สีก็นี่ สมมติเราใส่ไปปุ๊บโทษนะฮะ อันนี้ผมกด Shift X นะเลยสลับกัน Shift X นะครับปุ๊บใส่ไป ถ้าไม่ใส่สีก็ลบก็เอาแบบไม่ใส่สีมาแล้วก็เพจลงไปอย่างเงี้ย ลบเหมือนลบเลยเห็นไหมอ่า ง่ายๆโคตรหมูเลย อ่าโอเคอันนี้เริ่มทำแล้วเราก็ละเลงเลยวิธีทำเราก็ละเลงลงไป เอาสีดำนะสลับสลับเป็นสีดำแล้วโอเคเรียบร้อยก็เริ่มทำผมทำที่จมูกก่อนแล้วกัน เอ่อ เหมือนไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยนะ อาจจะไม่เหมือนมากก็ทำสนุกสนุกก็ละเลงเลยนะฮะเอาแบบมันๆเอ่อเพราะว่า pixel มันก็เอ๊บ มันก็จะดูไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะฮะที่ทำไว้ นี้พยายามจะทำให้สองข้างมันเท่ากันด้วย อ๊บ อ่าแบบนี้นะนี่อะไรข่าวแล้ว อืม มีเป็นแว่นนะ อุ้ย เนี่ยฮะก็เทลงไปเลย แล้วเราชอบ อันนี้ผมอาจจะทำแค่ครึ่งเดียวก็ได้ใครไปรู้ทำแค่ครึ่งนี้ครึ่งเดียวพอ เอ่อ ครึ่งนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะเอาแค่ครึ่งนี้ ก็ได้แต่เดี๋ยวทำให้มันเต็มๆก่อนก็ได้ ได้ไม่เสียเวลานะครับ ถ้ามันสวยก็ไม่เป็นไรทำไปก่อน อันนี้พยายามทำให้สองข้างมันเหมือนกันนะ จริงๆมันต้อง คิดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมั้งใช่ไหม เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเค ผิดนะผิดเพี้ยนเพี้ยนหน่อยช่างมัน นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่สีไปปุ๊บปุ๊บสลับไปปะสลับไปสลับมาด้วยความรวดเร็ว อ่าประมาณนี้นะฮะ ทำพลาดก็ไม่เป็นไรทำพลาดเราก็ทำใหม่อ่า โอเคประมาณนี้ฮะ โอเคนี่อันนี้เท่ากันแล้วให้พยายามทำสองข้างเท่ากัน อ่าก็อันนี้นี่ทำแบบ ไม่มี ไม่ได้เตรียมเลยอ่าไม่เหมือนกับเมื่อกี้เมื่อกี้ช่องมันน้อยกว่านี้นะฮะ อ่า ช่างมันได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ตามตามเท่าที่ทำได้ แล้วปึ๊บ หัวเบี้ยววะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะฮะนี่ก็คือ ได้แล้วนะครับ ต่อไปใส่สีเนาะอืมเดี๋ยวขอดูหน่อยอ่าพอได้ต่อไปใส่สีก็ข้างในก็สีเทาแล้วกันมีลายวิ้งวิ้งนะฮะ เดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมจะทำให้มันเป็นโอเคแบบนี้เราใช้สลับสีเอาดีกว่านะ สีเทาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมปิดรูปนิดนึง ปิดรูปแล้วไม่ใช้แล้วเพราะว่าตอนนี้เราทำเสร็จแล้ว อ่า โอเค ข้างบนก็อาจจะเป็นสีเทา แล้วแต่เราแล้วแต่เราก็ใส่อะไรก็ได้นี่ทำสีเทาไปก่อน เหมือนหัว หัวโล้นเหมือนหัวโล้นนะ ไปสีเนื้อ โอเคประมาณนี้แล้วกัน อุ้ย นี่พยายามทำต่อไปทำเงาใส่เงาเล็กน้อยก็คือสีเข้มขึ้นนิดนึง นะ อุ้ย นี่ประมาณนี้ ให้มันต่างนิดนึง ที่หัวก็เป็นเทาเข้มเนาะ อันนี้ อืมเรียบร้อยอันนี้ก็มีไม่เท่ากัน เล่นได้เยอะนะฮะเล่นโอ้เล่นอะไรได้เยอะเพราะว่าเจ้าตัวสีเนี้ยมัน มันช่องค่อนข้างละเอียดเมื่อกี้ทำแค่ร้อยยี่สิบแปดลองทำดูหน่อย นี่ดูดสีเอาเลยก็ได้ แล้วก็เอาละ ต่อไป เอาเส้นๆออกนะ เส้นๆเนี่ยก็ ติดอยู่กับสีใช่ป่ะเราก็คลิกขวา ungroup ซะเลย ออกก็ยังดูดิยังไม่ออก ทำไงดี isolate selected group ได้เปล่า โอเค มันก็ไม่ออกใช่ไหม เราก็เอา คาถาวิเศษจิ้มนี้ delete ไม่ออกนะฮะ อันนั้นก็วิธีทำง่ายๆก็เลือกอันนี้ นะครับ เลือกไอ้เจ้าตัวนี้เสร็จแล้วก็มาที่ Pathfinder นะ Pathfinder นะครับ แล้วก็ divide มัน เอ่อ เดี๋ยวนะครับ อ่า divide มัน please select one more path อ่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง undo divide นะฮะ จริงๆมันต้องตัดออกมาได้นะครับสักครู่โอเค จริงๆเมื่อกี้มันลบเส้นเลยก็ได้ แต่มันจะเสียเวลานิดนึง แต่ผมกำลังหาวิธีทำที่อีกวิธีหนึ่ง อ๋อ expand นะ expand ก็คือทำให้ตัวเจ้าตัวเนี้ย ตัวเส้นกลายเป็น เป็นวัตถุนะ เป็นวัตถุก่อน โอเคนะฮะ พอตัวเส้นเนี่ยนะเส้นเส้นไกด์เนี่ยมันจะกลายเป็นวัตถุแล้ว เราก็ expand ได้ เอ่อ divide มัน divide ก็คือ ตัดออกมานะฮะ แล้วก็ ungroup นี่เป็นช่องๆ เราก็เลือกเอาเนี่ยเลือกก็ได้คาถาวิเศษเลือกเฉพาะที่เป็นเป็นเส้นลายเนี่ยแล้วก็ delete เห็นไหมง่ายๆ เอาใหม่อะไรจะงงนะ ย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเลย ตอนนี้มันจะเป็นเส้นอยู่ อุ๊ยเดี๋ยวอ่ะใส่สีแล้ว เรียบร้อย ก็เราก็ ungroup ก่อน ungroup เสร็จเราก็ expand จริงๆ ไม่ต้อง ungroup มันก็ได้มั้ง expand เลยก็ได้ expand expand เสร็จก็ divide มัน มันก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆเนี่ย แล้ว ungroup ก่อนอีกทีหนึ่งโอเค มันจะเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยนะ ลบ ต้องนั่งลบทีละอันเสียเวลา ก็เอาเนี่ยจิ้มเหมือนคาถาวิเศษเอาเลือกที่มันเหมือนๆกัน แล้วก็ delete นะ ทีเดียวจบ ก็จะได้รูปตัวนี้มา pixel art นะ แล้วก็เอา background เนาะ เอาเขียว เขียวน้ำเงินอันนี้ไว้ข้างหลังครับ ตรงนี้จะให้เป็นสีขาว เดี๋ยวเอานี่วาดก็ได้ ส่งไปข้างหลังสีขาว โอเค เสร็จเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวกรุ๊ปก่อนก่อนกรุ๊ปรวม โอเค จัดให้มันอยู่ตรงกลางเรียบร้อย เอ่อ อะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกรุ๊ปรวมกันพออยู่ตรงกลางเรียบร้อยเสร็จเอานี่ โอเค เสร็จแล้ว นี่คือวิธีการทำ pixel art แบบคร่าวๆนะ จะเอาไปทำไอคอนก็ได้ ไปเข้าโปรแกรม พวก ทำไอคอนต่อก็ได้นะครับ ก็ โอเค ก็ลองดูนะ ขอจบเป็นเท่านี้ ถ้ามีคำถามก็ลองถามดูนะครับ